ลัคนาราศีกรกฎนะครับ ต้องบอกว่าในเดือนสิงหาคม นะครับมีรายละเอียดต่างๆมากมายสำหรับเดือนนี้ ดาวจะมีการขยับเดินหน้าถอยหลังอยู่ แต่ก็คงเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎอีกนั่นเอง ที่ดวงวาสนาในเรื่องของงาน ในเรื่องของการเงิน ล้วนแล้วแต่เป็นไปในทิศทางที่ดีที่น่าพึงพอใจ หยิบจับอะไรก็ตามนะครับจะได้รับความสำเร็จโดยง่าย ดาวพุธนะครับที่ไปอยู่ในเรือนการเงินร่วมกับดาวอังคารร่วมกับดาวศุกร์ จะอยู่ร่วมไปแบบนี้ถึงประมาณวันที่ 18 สิงหาคมก่อนที่ดาวอังคารจะย้ายออกไป ได้ตำแหน่งมหาจักร ก็คงเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎอีกนั่นเองนะครับที่ความสำเร็จในเรื่องของงานนั้นเกิดขึ้นจากดวงชะตามันอุ้มสมดวงชะตามันเกื้อหนุนแล้วหลังจากช่วงกลางเดือนไปแล้วทีนี้เป็นเรื่องของความขยันแล้ว นะครับ ผมพยายามอธิบายให้ฟังตรงนี้เพื่อเพียงจะบอกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎ ถ้าเรื่องงานและเรื่องเงินคุณไม่เป็นสองรองใคร นะครับขอให้คุณเชื่อมั่นได้เลยว่าคุณไม่เป็นสองรองใคร เพราะว่าด้วยความสามารถของคุณด้วยดาวพฤหัสที่ลอยอยู่ในเรือนการงานด้วยอะไรต่างๆที่เป็นเงื่อนไขทางโหราศาสตร์ตรงนี้ ทำให้คุณหยิบจับอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย และโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีกรกฎที่จะไปทำธุรกิจหรืองานด้านออนไลน์ คุณจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คิดไว้ตั้งนานแล้วอีหายังไม่ได้เริ่ม ยังไม่รู้จะเอาสินค้าตัวไหนยังไม่รู้ว่าการตลาดจะต้องทำอย่างไรเที่ยวนี้แหละคุณไม่ต้องไปรอฝันเฟื่องแล้วโอกาสและความสำเร็จรออยู่ ผมได้พยากรณ์ทั้งหมดไว้ในดวงชะตาในเดือนสิงหาคมทาง YouTube แล้วเดี๋ยวไปฟังกันต่อนะครับแต่จะบอกเพิ่มเติมว่า สิ่งที่คุณจะต้องพึงระวังเพราะดูเหมือนว่าทำให้จุกจิกใจเหมือนกัน นั่นคือเรื่องของความรักและคู่ครอง ถ้าเป็นรักแบบฉาบฉวย นะครับ รักแบบฉาบฉวยลากไปกินในน้ำอะไรแบบนี้ก็ไม่เท่าไหร่แต่ไอ้ที่ต้องระวังคือคนรักเก่ากลับมาแล้วทำให้ยุ่งยากใจ ไม่รู้ว่ายุ่งยากใจเพราะสถานะหรือว่ายุ่งยากใจเพราะว่าเรากำลังจะต้องโฟกัสเรื่องอื่นให้ดีแต่กลับกลายเป็นว่าเราต้องมาเทน้ำหนักให้เรื่องนี้อีก สิ่งเหล่านี้แหละที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกรกฎที่พยายามดูให้ดี นะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะ ชาวกรกฎชาวลัคนาราศีกรกฎ ให้คุณนะครับลุยเรื่องงานเยอะๆและย้ำว่าใครที่จะไปทำอะไรออนไลน์นะแม่งเอ้ยช่องจังหวะกำลังจะมาแล้วคุณไม่ทำในช่วงจังหวะดีๆแล้วคุณจะไปทำตอนไหน ฮะ <laughs> โอเคนะสวัสดี